เปิดศึกคู่รองสุดมันใน ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผึ้งหลวงปะทะป้อมเพชร ศึกเดือดรุ่นฟลายเวท หก มิถุนายนนี้ เตรียมระเบิดความมันกลางสังเวียนในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ หก มิถุนายนนี้ โดยคู่รองสุดเดือดเป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า นักชกสายบู๊วัย ยี่สิบห้า ปีจากอุบลราชธานี และป้อมเพชรพานทองยิม ขุนศึกสายลุยวัย ยี่สิบหก ปีจากบุรีรัมย์ ซึ่งไฟต์นี้ทั้งคู่จะขึ้นชกในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวทเป็นครั้งแรก สำหรับผึ้งหลวงเคยสร้างกระแสแรงถึงขั้นถูกคาดหมายว่าอาจได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมศึกวันเต็มตัว หลังเคยโชว์ผลงานไร้พ่ายถึง หก ไฟต์ติดต่อกัน ทว่าความหวังต้องสะดุดเมื่อเขาถูกเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีน็อกเอาท์ตั้งแต่ยกแรกในศึกวันลุมพินี หกสิบห้า เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แม้เขาจะกลับมาเก็บชัยในไฟต์ถัดมา แต่ฟอร์มกลับดิ่งลงอย่างน่าใจหาย เมื่อพ่ายน็อกถึง สาม ไฟต์รวด โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยหนึ่ง เดือนมีนาคม ที่แม้ผึ้งหลวงจะหวดปลายคางนักรบแฟร์เท็กซ์จนถูกนับในยกแรก แต่กลับโดนสวนคืนแบบชุดใหญ่ ก่อนแพ้น็อกในยกที่สองแบบสุดช็อก ด้านป้อมเพชรมีประสบการณ์โชกโชนในเวทีวันลุมพินี กับสถิติการชก เจ็ด ไฟต์ชนะ สี่ ครั้ง และกวาดโบนัสไปถึง สาม ไฟต์รวมเป็นเงินรางวัลกว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาท โดยผลงานล่าสุดในศึกวันลุมพินี แปดสิบแปด เดือนพฤศจิกายน เขาเปิดเกมแลกหมัดสุดมันกับอัสลามจอนออทิสคอฟ ตลอด สาม ยก ก่อนพ่ายคะแนนเอกฉันท์หลังพลาดท่าถูกนับถึง สอง ครั้ง ในไฟต์ต่อมาศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสอง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ป้อมเพชรมีคิวดวลเดือดกับแรมบองสอเถรพัฒน์เป็นคู่เอกนำรายการ ทว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาซึ่งส่งผลกระทบถึงหลายพื้นที่ในไทย รวมถึงกรุงเทพทำให้การแข่งขันต้องถูกยกเลิกเพื่อความปลอดภัย ล่าสุด ป้อมเพชรได้รับโอกาสกลับมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้ง โดยจะดวลกับผึ้งหลวงที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์บู๊ดุดัน โดยมีจุดน่าสนใจคือ การที่ป้อมเพชรตัดสินใจขยับน้ำหนักขึ้นมาชกในรุ่นฟลายเวทเป็นครั้งแรก หวังคืนฟอร์มและคว้าชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจ ศึกนี้การันตีความดุเดือดเกินต้าน เมื่อสองนักชกสายบู๊อย่างผึ้งหลวงและป้อมเพชร ต่างพร้อมแลกกันแบบไม่มีใครยอมใคร เพื่อลุ้นคว้าชัยสุดสำคัญในการเดินหน้าบนเวทีวันลุมพินี ครั้งนี้ผึ้งหลวงจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่ หรือจะเป็นป้อมเพชรที่แจ้งเกิดเต็มตัวในพิกัดใหม่รุ่นฟลายเวท คอมวยตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาด